ครับขอบคุณครับเรียนนะครับดรนะครับกิตภกาบุญเฟื่องนะครับผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับดรสุรอัตนะครับสุภาจตุรัสนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับแล้วก็นะครับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับนำโดยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดรพรอนงค์อร่ามวิทย์นะครับท่านรองอธิการบดีนะครับรองศาสตราจารย์ดรสุกัญญาสมไพบูลย์ท่านรองอธิการบดีนะครับแล้วก็มีนะครับนะท่านอาจารย์นายแพทย์รังสรรค์นะครับแล้วก็มีท่านอาจารย์กิติมานะครับแล้วก็ท่านอาจารย์บัญชานะครับแล้วก็ทีมงานนะครับของผู้ช่วยอธิการบดีทั้งหมดและก็ที่สำคัญนะครับท่านอาจารย์พุทธิชัยนะครับแล้วก็ทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้นะครับรวมไปถึงนิสิตแล้วก็ผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านคงจะได้ยินเรื่องได้ยินนะครับแล้วก็นะครับร่วมงานของพิธีนะครับลงนามนะครับบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู หลายๆครั้งแต่ครั้งนี้นะครับถ้าท่านมองรอบด้านของท่านนะครับจะมีความลักษณะแตกต่างจากทุกครั้งนะครับเพราะว่าเป็น เอ็ม โอ ยู ระหว่างสองหน่วยงานระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับผมเชื่อว่าความหมายนวัตตะนะครับนวัตกรรมแห่งชาตินวัตกรรมนะครับนะเกิดขึ้นได้นะครับ innovation นวัตกรมาก่อนนวัตกรรมเสมอครับคนที่สร้างนวัตกรรมคือนวัตกรจุฬาลงกรณ์นะครับมีบทบาทในการสร้างคนแล้วก็น้องๆนิสิตที่อยู่ในห้องนี้นะครับนั่นคือเป้าหมายนะครับที่เราทำให้เกิดโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับคือเราพยายามที่จะสร้าง young entrepreneur นะครับนะสร้าง young นะครับ innovator นะครับวันนี้นวัตกรทั้งหลายนะครับที่เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยไม่อยากจะให้เป็นโครงการที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องของทางด้านวิชาการหรือทางวิจัยแต่เพียงอย่างเดียวแต่ทั้งหมดนะครับคือการบ่มเพาะนะครับให้นิสิตเนี่ยนะครับนะเยาวชนจบออกไปเนี่ยไม่ได้เป็นวัตถุดิบนะครับที่จะต้องไปอบรมไป train เพื่อเป็นนวัตกรอีกนะครับแต่จบออกไปนะครับเป็น finish product นะครับพร้อมที่จะเป็นนวัตกรที่สรรสร้างนวัตกรรมระดับชาติและเมื่อเรานึกถึงนวัตกรรมนะครับที่สรรสร้างคุณภาพชีวิตระดับชาตินะครับศูนย์งานนะครับที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนคือนะครับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติความเป็นแห่งชาติแปลว่าศูนย์กลางความเป็นแห่งชาติแปลว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศความเป็นแห่งชาติแปลว่าการเชื่อมโยงระหว่างทุกๆหน่วยงานและวันนี้นะครับนะมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้เชื่อมโยงนะครับกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับและวันนี้นะครับบทบาทของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคงจะไม่ได้เป็นเรื่องของแค่ความรู้ทางวิชาการและวิจัยแต่การพัฒนาเยาวชนนะครับให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้มีโอกาสลงมือทำจริงปฏิบัติจริงนะครับเป็น real นะครับ entrepreneurship นะครับ in the university โครงการนี้นะครับรวมไปถึงนะครับวิสัยทัศน์ร่วมกันทั้งสองหน่วยงานนะครับแล้วก็พัฒนานะครับเรื่องของการเรียนรู้นะครับทั้งภายในห้องเรียนห้องปฏิบัติการและที่สำคัญออกมาเป็นผลิตผลนะครับเป็นคุณภาพที่สร้างผลกระทบต่อสังคมได้จริงนะครับภายใต้บันทึกความร่วมมือในครั้งนี้นะครับ หลักการของเราคือโครงการผู้ประกอบการรุ่นใหม่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับเรานะครับอาจจะมีบทบาทนิสิตอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแต่ผมเชื่อว่าโครงการนี้นอกรั้วมหาวิทยาลัยนะครับนอกรั้วกรุงเทพมหานครและที่สำคัญนะครับนอกรั้วประเทศไทยจะเป็นโครงการที่จะสร้างผลกระทบนะครับคาดหวังว่านะระดับนานาชาติโดยที่มีประเทศไทยโดยมีนวัตกรนะครับที่เป็นคนรุ่นใหม่เป็นศูนย์กลางในการพัฒนานะครับภายใต้ของการดำเนินยุทธศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่อยากจะให้มีการพัฒนาในรอบด้านนะครับเติบโตรอบทิศโดยมีนิสิตเป็นศูนย์กลางความเป็นนิสิตที่เป็นศูนย์กลางหมายความว่านิสิตจบไปนะครับจะกลายเป็นบัณฑิตใจจะเป็นประชาชนที่มีคุณภาพและวันนี้เราอยากเห็นนะครับเยาวชนของเรานะครับออกไปเป็นนวัตกรนะครับโดยมีนวัตกรรมที่ถูกสรรสร้างอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับควบคู่กันไปนะครับใน